ขอขอบคุณขอบใจในทุกท่านที่ร่วมงานในครั้งนี้ดังที่เห็นขออวยพรกลอนส่งใจโปรงเย็นทุกประเด็นถ้อยคำลำนำมาขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข,ขอำนาจพระคุ้มครองป้องรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเวลาให้หันษาสุขสุดยอดตลอดกาล ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกขเจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพ่านให้ภัยสารผุดผ่องพ้นผ่องภัยขอเดชะคุณพระสังครัตน์กำจัดโรคให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์สุขสดใสขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัดชัยเจริญวัย เจริญศีทวีสุขทุกท่านเทินขออนโมทนาเจริญพร